ฝึกอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็มีเสียงคนเขาพูดว่า whale shark whale shark อย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบรู้สึกเหมือนลืมทุกอย่างไปเลยลืมทุกอย่างทิ้งทุกอย่างแล้วก็กั้นหายใจแล้วก็เหมือนแบบ ลงไปได้มีโอกาสว่ายน้ำกับปลาฉลามวาฬตัวนั้นเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ประสบการณ์ที่น่าประทับใจที่ได้เจอในการฟรีไดฟ์นะคะ มีอันนึงที่ได้มีโอกาสไปว่ายน้ำกับปลาฉลามวาฬนะคะ คือที่มันน่าประทับใจมากเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนห่างหายการดำน้ำมาประมาณ 6 เดือนแล้ว แล้วก็ไปขึ้นเรือครั้งแรกแล้วทีนี้เกิดอาการเมาเรือค่ะ แต่ก็รู้สึกว่าโอเคถ้าเราลงน้ำไปเนี่ยมันก็อาจจะหายก็ได้ เพราะว่าเคยแล้วลงน้ำไปก็หาย แต่วันนั้นเนี่ยมันไม่หายนะคะ ลงน้ำไปก็ยังรู้สึกเหมือนมึนๆเมาๆเรืออยู่ แล้วก็รู้สึกแบบไม่อยากจะดำแล้ว แล้วก็คิดว่าอีกสักแป๊บนึงก็คือจะขอตัวไม่ดำแล้ว และทีนี้พอฝึกอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็มีเสียงคนเขาพูดว่า whale shark whale shark อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบรู้สึกเหมือนลืมทุกอย่างไปเลย ลืมทุกอย่างทิ้งทุกอย่าง แล้วก็กั้นหายใจแล้วก็เหมือนแบบ ลงไปได้มีโอกาสว่ายน้ำกับปลาฉลามวาฬตัวนั้นเป็นครั้งแรกเลยนะคะ วิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปหลังจากการที่มาเริ่มฟรีไดฟ์เนี่ยนะคะ ก็คือได้เปลี่ยนไปเป็นวีแกนเลยค่ะ คือแบบใช้ชีวิตเหมือน veganism พยายามไม่เดินทางด้วยรถยนต์ หรือว่าเดินทางเครื่องบินทางไกลบ่อยๆอะค่ะ หรือว่าถ้าจะเลือกได้ก็ให้เลือกแบบที่เขาเป็น eco friendly low emission อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ ได้เริ่มทำเพราะว่ารู้สึกว่าพอเราลงไปใต้ทะเลแล้วเราได้ว่ายน้ำกับเหล่าฝูงปลาหรือว่าเห็นแนวปะการังซึ่งเป็นบ้านของเขาเนี่ยนะคะมันทำให้เราเห็นว่า เราไม่อยากไปทำลายเขาอะค่ะ เพราะมันมีความเวลาเราว่ายน้ำแบบนั้นกับเขาแล้วเนี่ยมันเป็นช่วงวินาทีสั้นๆที่เราจะกั้นหายใจใช่ไหมคะแล้วโมเมนต์นั้นมันดูมีคุณค่ามากแล้วมันทำให้เกิดความรู้สึกจริงๆนะคะว่าเราไม่อยากจะเหมือนแบบไปทำลายวิถีชีวิตของเขาอะค่ะ